ผักบุ้งก็เลือกใช้เป็นผักบุ้งจีนนะครับหรือท่านผู้ชม เก็บผักบุ้งตามท้องนามาทำก็ได้นะครับมีประโยชน์เหมือนกันนะครับนี่นะฮะอยู่ที่ประมาณครึ่งกิโลหลังจากตัดแต่งเรียบร้อย ก็จะเป็นกระเทียม มีกระเทียมจีนสับหยาบๆนะครับเกือบเกือบหนึ่งถ้วยอย่างนี้นะครับหนึ่งถ้วยน้ำจิ้มแล้วจะเป็น พริกจินดาแดงหั่นเป็นแว่นเหมือนที่เราแบบใส่พริกน้ำปลานี่นะครับพริกเซี่ยงไฮ้นะฮะหรือว่าซอสเซี่ยงไฮ้ปรุงรสชาติก่อนเลยนะครับ โดยการลงเป็นน้ำมันหอย สองช้อนโต๊ะนะครับลงไปที่ผักบุ้งของเราเลยครับ ซีอิ๊วขาว ประมาณเกือบช้อนโต๊ะนะครับซอสปรุงรสเกือบเกือบช้อนโต๊ะเช่นกันครับ ลงไปครับ ตามด้วยผงปรุงรสนะครับประมาณครึ่งช้อนชาพริกเซี่ยงไฮ้นะครับสามช้อนโต๊ะปกติถ้าเป็นแบบผักบุ้งผัดไฟแดงธรรมธรรมดาหรือปกติทั่วไปนะครับจะเป็นใส่เป็นเต้าเจี้ยวนะครับเราก็จะใส่เป็น พริกเซี่ยงไฮ้ลงไปนะครับกระเทียมกับพริกขี้หนูของเรานะครับลงไปเลยครับไม่ต้องเบาไฟนะท่านผู้ชม ใช้ไฟแรงกระแทกเลยนะครับ เท่านี้ก็พอนะครับอย่าผัดนานนะฮะสำหรับผักบุ้งนะครับเดี๋ยวผักบุ้งช้ำพอช้ำแล้วเนี่ยแบบผักบุ้งจะสีไม่สวยนะครับนี่นะฮะ ผักบุ้งเราต้องสีสดอย่างนี้นะครับอย่าให้ช้ำสีแบบค้ำๆนะครับ ใช้ไฟแรงเต็มที่เลยครับอันนี้นะครับผัดผักบุ้งไฟแดงเซี่ยงไฮ้นะครับนี่นะฮะ ใครที่ชอบแบบแบบรสชาติแบบเผ็ดจัดจ้านก็สูตรนี้เหมาะมากนะฮะที่ไม่ชอบแบบกลิ่นแบบเต้าเจี้ยวแรงๆนะฮะสูตรนี้อร่อยหอมไปอีกแบบนะครับก็ฝากลองมาทานดูสำหรับเมนูผัดผักบุ้งเซี่ยงไฮ้นะครับเมนูที่เรามาฝากกันวันนี้ชมคลิปแล้วชอบผมจะก็ฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามด้วยนะครับ อี พี นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ